วิธีตรวจเช็คแปลงที่ดิน คืออาจจะมีบางแปลงที่ มีการวาดแปลงซ้ำซ้อน หรือว่ามีข้อมูลซ้ำซ้อนอยู่ แล้วก็ การตรวจเช็คนะครับ หรือว่าเป็นอาจจะเป็นแบบ แปลงข้างๆเคียงมัน overlap กันพวกนี้นะครับ ขั้นแรกเรามาที่ Project Property แล้วก็ มาเปลี่ยนสี background background พื้นหลังตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ยพื้นหลังเนี้ย เอาเป็นสี อ่าเป็นสีเข้มหน่อยนี่ อันแรกคือเปลี่ยนสีพื้นอันที่สองแปลงที่ดิน อันนี้เป็นเส้นสีแดงพื้นใสโปร่งใส นี่เรามาเปลี่ยนเป็น เราเปลี่ยนเป็นพื้น พื้นสีขาว โปร่งใส โอเค อ่าทีนี้ เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือเปิด ชั้นข้อมูลเดียวนะครับ เปิดชั้นข้อมูลเดียว ทีนี้เราก็จะมาเห็นว่า นี่อย่างแปลงเนี้ย สีขาวเข้มผิดปกติแสดงว่ามีอาจจะมีการซ้อนกันอยู่ มากกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าแปลงที่ไม่ได้ซ้อนอะไร กันก็จะเป็นสีเหมือนเหมือนกับเพื่อน นี่ถ้าอย่างนี้ แบบนี้น่าจะมีปัญหา หนึ่งหนึ่ง อันนี้คือสองเลขที่ดิน สองศูนย์ห้า มีสองแปลงนะครับ อย่าง อันนี้แปลงหนึ่ง น่าจะเป็น สองศูนย์ห้า ก่อนที่จะมีการแบ่งแยกมาเป็น หนึ่งสี่เจ็ด ตัวนี้นะครับ แต่พอแบ่งแยกแล้วอาจจะไม่ได้ลบข้างข้างหลังออกอาจจะมี วาดเพิ่มขึ้นมาซ้ำ หรือไงไม่รู้เดี๋ยวเราต้องเช็คอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าเลือกตรงนี้ ใช้เครื่องมือ select มาเลือกครอบตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นแปลง สองศูนย์ห้า ที่อยู่พื้นหลัง เป็น แปลงใหญ่นะครับแล้วก็ สี่หนึ่งเจ็ด ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เราลองเปิดดูก่อน เปิด attribute แล้วก็ move select to top เอาสองแปลงที่เลือกขึ้นมาบนสุด ที่เราก็มาดู ก็สรุปว่าเป็นสองแปลงนี้นะครับ สองศูนย์ห้าอันนี้หนึ่งสี่เจ็ด อ่าหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยจะเป็นแปลงเล็ก สองศูนย์ห้า จะเป็นแปลงวงกว้าง อ่าที่เลื่อนมา คือ สองศูนย์ห้า เนี่ยเชื่อม ข้อมูลเจ้าของแล้วก็เชื่อมข้อมูลสารบบที่ดินเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราใช้ select ตัวนี้ มาลาก select อันนี้ก็ได้สอง select สองแปลงเหมือนกันที่เรามาดูว่าสองแปลงที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นแปลงไหนนะครับ คลิกขวา attribute move select to top ก็จะเป็นสองแปลงนี้นะครับนี่ สองศูนย์ห้า นี่มันซ้ำอ่าทีนี้ จากข้อมูลเก่าเนี่ยคนที่ทำไว้เขา สองศูนย์ห้า แปลงไอ้ตัวเนี้ยเขากำหนดรหัสแปลงที่แล้วแต่แสดงว่าตัวข้างบนเนี่ยวาดขึ้นมาเอ้ย วาดขึ้นมาใหม่แต่ว่าไม่ได้มีรหัสแปลงที่ดินมันก็เลยเกิดการซ้ำซ้อน ที่เราก็เอาตัวข้างล่างเพราะว่ามีการเชื่อมเชื่อมเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตรงนี้แล้วก็มาคลิกที่ ตัวข้างบน สองศูนย์ห้า ตัวบนเพราะว่าไม่มีรหัสแปลงไม่มีอะไรแสดงว่ามีการวาดตัวนี้ขึ้นมาซ้ำคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ลบอ่าลบไปได้ก็ใส่ดินสอเข้าไป delete ที่ถังขยะ save ปิดตาราง นี่มันก็เป็นงี้ แปลงตัวเนี้ย มีรหัสแปลงแล้วแล้วก็เชื่อม เชื่อมข้อมูลเจ้าของเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ไม่ได้ตัดส่วน ฝั่งหนึ่งออกไม่ได้ตัดแบ่งให้ไปเป็นหนึ่งศูนย์สี่ไอ้หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดนะเพราะสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ วาดขึ้นมาใหม่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็ไปทับตัวข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราลอง move ลองเปิดลองย้ายออกมาให้ดู สองศูนย์ห้า เนี่ย สองศูนย์ห้า เป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันควรจะถูกหั่นออกเป็นสองส่วน ส่วนข้างบนก็จะกลายเป็น สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ แต่นี้เขาไม่ได้ทำไว้ เราเอากลับไปทีนี้เราก็ใช้เครื่องมือคัด คือเราต้อง select สองศูนย์ห้า ก่อน เพราะว่าเราจะตัด สองศูนย์ห้า เป็นสองส่วน ตัดถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ คลิกขวา หันเรียบร้อย ทีนี้ไอ้ สองศูนย์ห้า ที่อยู่ใต้ สี่หนึ่งเจ็ด เนี่ย เราคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ delete เซฟไปก่อน นี่ โอเค ทีนี้เราก็มาจัดระเบียบ ส่วนตรงนี้ อันนี้ overlap คือซ้อนกันอยู่หน่อยนึง เปิด ภาพดาวเทียมขึ้นมาดูว่าจริงๆแล้วมันควรจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้เราดูไม่ออกว่าจริงๆแนวรั้วหรือว่า แนวเขตอยู่ตรงไหน เราก็อาจจะ ยึดเอาตามหมุดเดิมที่มี ก็จะประมาณนี้ เคสที่